มาลุยกันต่อ วันที่5กับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงที่จะได้เล่น <laughs> ต่อวัน แต่คนดูจะได้ดูประมาณสัก10นาที ตัดคลิป3-4ชั่วโมงให้เหลือ10นาที เฮ้ยเธอมันสร้างอันนี้ไฟฟ้ามันช็อตได้จริงบ่เคยลองปะ
มันใช้สำหรับเครื่องผลิต auto เธอ
อ๋อเหรอนึกว่าเอาไปช็อตคนนึกว่าแบบว่าเหมือนในเรดเลิร์แบบช็อตคนอะไรไม่ใช่หรอ
อ่ามันจะมีแท่งไฟที่แบบเป็นไฟฟ้าที่แบบไม่ใช่ไฟแบบเนี้ย
อ๋อคนละอันกันใช่ปะ
เขาว่า เออแล้วก็เครื่อง
ไหน วันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไรโชว์เขา
ม้านิลมังกร
ไหนวะ
ไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวใหม่
เฮ้ยตัวนี้ก็เท่เหมือนกันจิ้งจอกไฟเหรอ
ใช่
เอาเรื่อง
ม้านิลมังกรตัวนี้นี่
เออเทอยู่ แต่มาดูโบราณโบราณยังไงก็ไม่รู้
ม้านิลมังกรไงชื่อมันอะ
เฮ้ย passive ดีด้วยนะ passive แข็งแกร่งด้วยนะ defense 20% เอาเป็นเล่นไป
เออ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่
โอ้ยบอสอัปปากา อัปปากา passive บ้างานปะ
ตัวใหม่ก็อยู่นู่นเยอะเหมือนกัน
โอ้โหอยู่ในจุดที่เขาไม่เคยไป มืดมืดโอ้อะไรครับเนี่ยโอ้จุดใหม่วะ
เฮ้ยได้ไข่นี้ไข่ใบใหญ่
เฮ้ยใครอะไรใครดินเหรอ
เออไข่ดิน
โอ้ฟักนานแน่เลย
นี่ไงกำลังฟักอยู่ 30กว่านาที
เดี๋ยว30นาทีเจอกัน เดี๋ยวเขาขอเปิดนะลูกใบเนี้ยใบใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่
โอเค
ไข่หินใบใหญ่มาก นี่นี่ นี่นี่หมวกเขาค้าไปให้เธอดูดิ
หมวกอะไรอ่ะ เฮ้ย
ใส่ดิ
หมวกนกเหรอ่ะอย่างเท่ อย่างเท่บอกเลย ว้า ใช่เดี๋ยวแหละเท่เดี๋ยว
<laughs> อันนี้อานกวางกวางน้ำแข็งอะ อ่ะ
มาขี่หน่อย อ่ะ
เร็วปะ
เหมือนจะเท่าครบ ก็เร็วอยู่นะเร็วกว่ากวางปกติอะ
เพราะว่าอานมันคราฟยากมากเลย
เร็วอยู่เร็วแบบประมาณหมาเลยอ่ะ อันนี้เหรอ
อือฮึ
มาดูสิมาดูตัวเทพที่สุดในเกมเนี่ยเขาจะทำให้เธอดูให้เธอได้เห็นว่าเป็นโคตรเทพ passive แบบสี่อันเข้มเข้มตลอดเวลาเลย
ไหนตัวไหน
อนูบิส
ฮะ โอ้โคตรเท่ดูดิน้องคนของอย่างเร็วเลยโอ้
เออ ไปไหนอะนะ
ทำงานไง
โอเคเอาไว้ทำงานแล้วกันนะเพราะ passive มันกากจัดเลย ไอ้บอสตัวนี้แม่งทางเข้าเท่ว่ะมีแบบ รูปปั้นซะด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาได้ยินเสียงชายนี่
ใช่รีบเหมือนกันเอาแหละได้จับใช้นี้ก่อนเข้าแล้วอ่ะ
เจอละ
ตัวอะไร
โอ้ยชายนี่บอสหมาเอาไหม
บอสหมาเหรอ
เวล 18
เฮ้ยเอาดิ
ไม่ใช่บอสหมามัน18อ่ะ
เอาดิ ยิงจะบนนี้แหละจะทำไงได้อ่ะ สู้ๆนะ
อือฮึ
เอามันเอามัน ก็ตาย
ฮะ
โทษทีตายไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> เอาป่านี่ลงไปโจมตี2 ทีตายเลย
อ่ะ
ปุกปุก
มาเข้ากัน อ่ะ สู้ๆนะคะ โอ
ว้า
้
จะเปิดดิ
ทำไมบอสมันนิ่งอ่ะ แป๊บนึงนะเอาตัวนี้
เอ้คนแชร์กันเยอะยังสวยเลยตัวนี้เดี๋ยววันจับวันหลังกันดีกว่า สู้มันดิ ไปสู้มันไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไม่สู้เลยไดโนเสาร์อ่ะ โอ้
สู้อยู่นี้เธอเห็นมอนเขาเปล่าแช่แข็งด้วยนะ
เอาเรื่อง
ตัวจับเลยตัวเนี้ย
โอ้
โหด
เอามัน easy นะโอ้ย easy ไดโนเสาร์สู้มัน โอเค
เออ
ตายละ
แต้มเทคโนโลยี
แต่ รอบหน้าเจอกันนะน่าใช้เหมือนกันนะตัวเนี้ย
เออ
มันสวยดีอะ
ได้ขนนกรามค่าสีฟ้า น้ำมันคุณภาพสูงสาม
เดี๋ยวก็ได้ไอ้นี้ด้วยเธอเอาไปของครับอะ
อืม
เฮ้ย มันซับน้องได้ด้วยเหรอ ทำไมเกมมันโหดร้ายจังวะ
มันคือความโหดร้ายของเขาน่ะ
เฮ้ย แล้วมันได้อะไรอะซับน้องอะ
มันได้ของที่มันจะได้นั่นแหละ
เฮ้ย เออ เกมแม่งเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ไม่มิดด้วย
จับเลยก็ได้ มันใช้เป็นแทนเครื่องร่อนได้เร็วอยู่
โอ้ยแม่ง summon มาเพิ่มด้วยเหรอเกิน โอ้ โอ้โอ้โหบอสชิบหาย นี่ก่อน
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว บอสเวล30อยู่ข้างหลังอยู่ๆก็มา
ไปเจอใครไม่เจอไปเจอบอส
ตามบอกวะ เชียร์มันตามสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ตัวติดน้ำด้วย กินก่อนกินก่อน กินก่อนลงหุบเขาเลย โอ้ ลงน้ำไปเลยจ้า ลงน้ำไปเลยจ้า สภาพ
แล้ว ไม่ต้องสงสัย
เอา 29แล้วอีกเวลเดียว
อีกเวลเดียวค่ะ
ฆ่ามันเทว่ะ โอ้โหโดน skill ทีครึ่งหลอด ไอตัวนี้เหมือนเธอเคยมีป่าวะ
หึ
มีป่ะเคยมีป่ะ
หมีแต่ไม่ใช่บอส
ใช่ป่ะเป็นตัวกระจกก็หน่อยใช่ป่ะ แอะ
เป็นไง
ได้รับทุกแต้ม
มอนโคตรโหด
ไปฆ่าบอสช้างกันต่อป่ะ
ฮะ
บอสช้างป่ะท้าทาย
แม่มอสเหรอ
ใช่แม่มอสอะ
เอาดิแต่เขาไม่มีปืนนะ หน้าไม้เลยหน้าไม้เลยไหมล่ะ
ก็ลองดู ทำไมไม่พกปืนวะ
ตรงนี้เหรอ่ะนั่นเหรอไอตัวนั้นน่ะนะ
น่าจะ
38
<laughs> ท้าทาย <laughs> ตายหาหมดแน่ เตรียมเก็บกระเป๋าเอายัง
อือฮึ
โอ้โห ยังโคตรน้อยเลยอะ เลือด4,000อะอุ้ยเธอทีเดียวมันก็ตายเลย
อืม ก็เธอไม่ยอมอัพมอนเธอมา
โอ้โคตรโหดเลยเธอไม่น่าไหวหรอกก็เถอะ บอลเขาโคตรกากเลยตู้มเดียวบอลตายเลย นี่เหอะ ไม่น่าไหว เข้าวับเข้าวับดิเข้าวับ เร็วเร็ว นี่นี่นี่กลับบ้านดิกลับบ้าน <laughs> ตุ๊
วาร์ปไหนก็ได้วาร์ปไหนก็ได้
อย่าคนหลังเป็นเรื่องว่าอย่าทะลึ่ง
<laughs>
โอ้โหได้แต่ skill กลับจัดเลย มอนกลางคืนนี่ไม่เคยเห็น อู้อัพแล้วผู้สร้างแรงบันดาลใจ4 30แล้วจ้า
เย่นอนได้แล้ว
ใช่เย่จับอีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าหิวข้าวจังเลย
เดี๋ยวทำข้าวให้กินนะจ๊ะ
จะนอน
จบสิ้นแล้วภารกิจวันนี้อู้บ้างงานเวล4
ทำงานไวอะชอบ ชอบความวิ่งขนของ
โอเคเธอหมดเวลาเลยเวลาไปแล้วชั่วโมงนึงวันนี้เล่นนานจัด
อ่ะฮะ
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้หมดเวลาอีกแล้ว